สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงนะครับหลังจากที่เฮาได้ใส่ 4Tree นะครับกับมันสำปะหลังแล้วนะครับว่าจะมีลักษณะแบบใดนะครับหลังจากที่เฮาได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับลดปุ๋ยนะครับพี่น้อง พี่น้องหลายคนอยากจะให้มารีวิวให้เบิ่งนะครับว่าหลังจากที่ใส่ 4Tree แล้วว่าจะมีลักษณะแบบใดนะครับอ้าวนะครับก่อนอื่นครับพาพี่น้องมาหูจักกับสายพันธุ์ที่เราใช้งานนะฮะที่เฮาเลือกปลูกกันมื้อนี้ครับมื้อนี้ตัดใหม่ๆสดๆเลยนะครับนี่ นะครับลำใหม่ๆสดๆเลยเอาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ นะครับ72นะครับ นี่72นะครับพันธุ์ก้านแดง นะครับระยอง72นะครับ เป็นพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์ก้านแดงครับระยอง72ลักษณะของหัวเพิ่นสิเป็นแบบใดครับพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งครับ ลักษณะของหัวเพิ่นนะครับลักษณะของหัว พันธุ์ระยอง72นะครับ นี่ครับ สิ่งแรกๆเลยครับพี่น้องผู้ใดมักหัวยาวครับเลือกสายพันธุ์นี้ครับ ผู้ใดมักหัวดกครับเลือกสายพันธุ์นี้ ผู้ใดมักน้ำหนักดีก็เลือกสายพันธุ์นี้ครับแล้วก็ทนต่อโรคต่อ แมลงน้ำนะครับนี่ แล้วก็ดินที่เพิ่นมักครับพี่น้องเดี๋ยวเอาดินให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่พี่น้องมีดินแบบนี้ครับเลือกใส่พันธุ์นี้เลยนะครับนี่ ดินหินแห่ออกดิน นี่เขาเรียกว่าดินหินแห่เนาะดินหินแห่ดิน อยากออกแหล่ๆจังหน่อยนะครับนี่ มาเบิ่งหัวครับที่นี่ เพิดอีพ่ออีแม่ครับแต่แม่นเพิ่นถือกันหลายหัวมันครับขี้ดินเนี่ยนะครับกับสายพันธุ์นี้ครับ นี่ นะครับ ต้นน้อยๆนี่ครับนี่สูงประมาณ120 130สูงสุดบ่เกิน140ครับนี่เลือกไว้ตาที่จิ๊บเลยนะครับมาเบิ่งหัวครับพุ่นน่ะเบิ่มเบิ่มเลยเอาให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆกันเลยครับนี่ นะครับ หัวนี่เบิ่มเบิ่มเลยนะครับและสิ่งที่สำคัญครับพี่น้องครับเฮาใส่ 4Tree ครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ 4Tree ในการฉีดพ่นนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยนะครับ สำหรับแปลงนี้ครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยนี่ครับ 4Tree ครับพี่น้องครับ 4Tree นี่คือหยังครับพี่น้องหลายคนสงสัยครับ 4Tree นี่คือ เป็นสารเสริมประสิทธิภาพทางใบนะครับเป็นฮอร์โมนนะครับ สามารถฉีดพ่นได้นะครับไม่มีพิษนะครับบ่เป็นพิษบ่เป็นอีหยังนะครับ นี่นะครับแต่แม่นบ้านเฮาก็ซ้ำว่าเป็นหัวเชื้อปุ๋ยนะครับนี่เอามาฉีดพ่น นะครับทำให้หัวดกใหญ่ยาวนะครับนี่หัวดกใหญ่ยาวนะครับ เพิ่มน้ำหนักนะครับเพิ่มค่าแป้งนะครับให้กับต้นมันสำปะหลัง นะฮะทำให้ต้นมันสำปะหลังหากินได้เก่งนะครับหากินได้เก่งครับนี่ หัวใหญ่ๆยาวๆนี่ครับเบิ่งลำต้นนิดเดียวนะครับแต่ว่าเบิ่งหัวนี่โอ้ยนะครับ ระยะเวลาในการใช้ 4T นะครับพี่น้องหลายคนสงสัยครับว่าซื้อไปแล้วนะครับลักษณะการใช้งานนี่สิเป็นแบบใดพุ่นครับพุ่นเบิ่งหัวพุ่น พูนพี่น้องเบิ่มเริ่มเลยครับนี่ อันนี้แค่ให้รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งแค่กองเดียวนะครับ ลักษณะการใช้งานของ 4T นะฮะ 4T 1ช้อนนะครับ1ช้อนเล็กๆเนี่ยฮะผสมน้ำได้20 ลิตรนะครับผสมน้ำได้20 ลิตร นะครับ ฉีดได้นะฮะในช่วงระยะเวลา15วัน30วันและ45วันนะครับ หลังจากนั้นพี่น้องครับถ้ามันสำปะหลังอายุ3เดือน นะครับ หลังจากนั้นเมื่อมันสำปะหลังมีอายุ3เดือนครับกะ ใช้อะมิโนแบคนะฮะนี่อะมิโนแบค1ฝานะครับ1ฝาจะมีอยู่50มิลลิลิตรนะครับผสมกับ 4T 2ช้อน นะครับผสมกับ 4T 2ช้อน ใช้ฉีดพ่นได้เมื่อมันสำปะหลังอายุ3เดือนนะครับ4เดือน และ5เดือนนะครับเพราะหลังจากนั้นแล้วเราจะปล่อยนะครับปล่อยให้มันสำปะหลังเนี่ย นะครับหากินเองแล้วนะครับผมก็คือจะบ่ได้บำรุงต่อนะครับเฮาก็ดูแลได้แค่มันสำปะหลังแค่อายุ6เดือน เท่านั้นนะครับ6เดือนเท่านั้น นะครับอันนี้ก็คือเป็น เคล็ดลับอีก อย่างหนึ่งนะฮะสำหรับพี่น้องผู้ที่ ปลูกมันสำปะหลังนะฮะที่จะอยากจะได้ผลผลิตดีและก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับเพราะว่า ในช่วงนี้ก็ปุ๋ยก็ราคาแพงนะครับปุ๋ยราคาแพง กระสอบหนึ่งก็ตก1,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าปุ๋ยราคาแพงแล้วนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราไปเล็งใส่ปุ๋ยหลายก็เบิดเงินหลาย นะครับแต่ว่าถ้าเรามาใส่ 4T นะครับ1ซองมันก็ได้ 15-20 ไร่ นะครับ1ซองก็ได้ประมาณ 15-20 ไร่แล้ว นะครับ 4T นี่นะครับ1ซองนี่ผสมน้ำได้800 ลิตร นะครับประสิทธิภาพของมันอยู่ที่ประมาณนั้น นะครับและก็ 4T นี่ครับ1ซองถ้าสมมุติว่าฉีด3ครั้งเนี่ยนะครับตามระยะเวลาที่ทางผู้ผลิตเพิ่น กำหนดมาจังซี่นะครับ ซองหนึ่งจะได้อยู่ที่ประมาณ 5-6 ไร่นะครับ 5-6 ไร่ ก็ถือว่าประหยัดอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นปุ๋ยครับปุ๋ยนี่ตกกระสอบละ1ไร่ นะครับกระสอบละ 1,500 นะครับพี่น้องนะฮะปุ๋ยก็ตกกระสอบละ 1,500 ก็ตกสอบละ1ไร่ก็โอ้แพงอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้ตก600นี่ได้อยู่5ไร่นี่ก็ถือว่าตกไร่ละ100ก็ถือว่าประหยัดโคตรประหยัดเลยนะครับแล้วก็ผลผลิตที่ได้มาก็คืออย่างที่เห็น นะครับบ่ได้แตกต่างจากปุ๋ยครับพี่น้อง นะฮะบ่ได้แตกต่างจากปุ๋ยเลยนะครับ ก็เลยได้บอกเทคนิคพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องที่เป็น มือใหม่นะครับในการ ปลูกมันนะครับและก็พี่น้องที่ นะครับอยากจะเปลี่ยนนะครับ จากการใส่ปุ๋ยนะครับมาใส่อย่างอื่นน้ำแน่นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปทดลองได้นะครับสั่งซื้อของแท้ได้พี่น้องนะฮะคู่มือของปลอมมันหลาย นะครับ สั่งซื้อของแท้นะครับ สั่งซื้อจาก GP Channel นี่ก็ได้ครับของแท้แน่นอน 100% เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายจากบริษัท F4S นะครับก่อนหน้านี้ผมก็ ใส่ปุ๋ยนี่แหละนะครับใส่ปุ๋ยแล้วที่นี่คือเฮามาเบิดน้ำปุ๋ยหลายครับผมก็เลยได้เอามาลองเบิ่งนะครับเอามาลองเบิ่งแล้วผมก็ มาขายเองนะครับเพราะว่ามันดีอีหลีครับนี่ ครับมันดีแล้วที่นี่คือผมก็เลยได้เป็นตัวแทนจำหน่ายจากบริษัทเลยนะครับผมก็ ติดต่อสอบถามไปแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายตอนนี้ครับคือผมเป็นตัวแทนจำหน่ายเต็มตัวไปแล้วนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะได้สั่งซื้อก็ผมก็จัดส่งให้ได้ทุกมื้อนะครับจัดส่งให้ทุกวันมีคนส่งมารับที่บ้านทุกวัน นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่สนจิตสนใจนะฮะอยากจะได้ 4T ไปใส่นะครับ ในส่วนของอะมิโนแบคครับอะมิโนแบคนี่คือหยังครับ อะมิโนแบคนี่เป็นตัวสร้างแป้งนะฮะสะสม น้ำหนักนะฮะเฮ็ดให้ มันสำปะหลังของเรานี่ปลอดโรคปลอดแมลงนะฮะบ่เฮ็ดให้เป็นเพลี้ยเป็นไรแดงนะครับอันนี้ก็คือคุณสมบัติพิเศษของ นะครับอะมิโนแบคนะครับ อะมิโนแบคจะมีอยู่2ขนาดครับพี่น้องครับขนาด 250 ml นะครับและก็ขนาด 1,000 ml นะครับขนาด 250 ml นี่ใช้ได้ประมาณเท่าใดเพิ่นว่านะครับขนาด 250 ml นี่ใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 4-5 ไร่นะครับ 4-5 ไร่ นะครับก็ขึ้นอยู่กับคนเดินขึ้นกันครับคนย่างคนฉีดนะฮะ ฉีดเร็วฉีด ช้านะครับผมก็ขึ้นอยู่กับคนฉีดคือกันนะครับ แต่ส่วนขวดใหญ่ครับขวดใหญ่ได้อยู่ 15-20 ไร่นะฮะ 15-20 ไร่ นะครับก็จะประมาณก็สิ 1,000 มิลลิลิตรนะฮะหรือว่า 1,000 ลิตรหรือว่า 1 ลิตร นะครับก็ประมาณ 1 ลิตรก็โอ้ฉีดได้หลายเติบครับพี่น้องครับ ก็ขึ้นกับการย่างไว้ย่างสาขึ้นกันนะครับอันนี้ก็คือ เป็นอีก วิธีหนึ่งครับที่เฮาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับในการใส่ 4T นะครับผลิตภัณฑ์ 4T นะครับเป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ เป็นสารอินทรีย์จากธรรมชาตินะฮะช่วยให้พืชทุกชนิดสามารถแลกเปลี่ยนประจุของธาตุอาหาร พืชจากดินให้คายย้ายเข้าสู่พืชได้ดี จึงช่วยลดการใช้จ่ายของปุ๋ยนะครับมากกว่า 50% นะครับ คุณสมบัติของมันก็คือดูดซึมผ่านทุกส่วนของพืชทันทีนะครับ รากแผ่ขยายได้ไวหากินเก่งนะครับเพิ่มแป้งนะครับและก็สร้างความพร้อมในการออกดอกผลนะครับและก็ป้องกันการทำลายของโรคและแมลงนะฮะและก็สิ่งที่สำคัญก็คือ เจริญเติบโตสุดสายพันธุ์นะครับฝากพี่น้องไว้นำแน่กันแล้วกันครับ ในช่วงสุดท้ายนี้ครับ4T 1ซองนะครับเพียง600 บาทนะครับกับโปรโมชั่นสุดฮิตนะครับ4T 3ซองนะครับเพียง 1,500 บาทนะครับ 4T 1กล่อง10ซองครับเพียง 4,500 บาทนะครับแถมเสื้อ1ตัว เรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีให้กับคุณลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนะครับ สำหรับคนท่านใดที่สั่งซื้อไปแล้วก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผู้ใดอยากจะ เอาไปทดลองใส่ครับก็สามารถโทรเข้ามาได้ครับ 097 0250279 097 0250279 นะครับ GP Channel ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นำได้กันแล้วกันเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ